โอเค เริ่มมองเห็นเป้าหมายอีกแล้วนะครับ
ไงเป้าหมายลุงเห็นยัง
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเริ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
กัดแล้ว ติดยังวะ อ๋อยังไม่ติดยังไม่ มันกัดไม่โดน
มันกัดไม่โดนนะครับ โอเค อีกนิดนึงนะฮะขอดูใกล้ๆ อุ๊ปส์
ไม่ได้ตัว
อ้าว ฮัลโหล
ติดแบบนี้ไม่ได้นะ
อ้าว ฮัลโหล
เชี่ย
โอเคหลุดมาแล้วนะฮะ
หลุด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 มาหลุดมาหลุดมา มันกวนตีนนะครับ ท่านผู้ชม
ก็ตกแต่งเหยื่อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ พร้อมลุยนะฮะ เดี๋ยว 10x ไปเลย 4x พอ ยังอยู่ที่เดิมไหมฮะ
ครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
อะไร มันไปเวียนจะกัดแต่ว่ามันกัดไม่ได้เพราะว่า เหยื่อมอยู่ ไหน
อุ๊ปส์
อุ้ยเชี่ย
เรียบร้อยฮะ มาดูกันนะครับ
อยู่ไหนวะ กัดอยู่ไหนอีกนะ
อุ้ย อุ้ย จับมุดลงไปนะฮะ ตอนนี้เริ่มแบบมาแล้วนะครับ ต้องรีบมาเลยนะฮะ โอ้โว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 ้
โอกาสรอดยากนะ
นะฮะ เจอ อือหือ คนนี้เด็ดสุดฮะ
น้องกบ
ในย่านนี้นะครับ นี่คือผู้ พิชิตนะฮะ
คิด
ผู้พิชิต
ทุกอย่าง
สุดยอดมากเลยครับคนนี้
นี่
นี่ครับ วิธีเก็บนะฮะ ปุ๊บ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เมนูคืออะไรครับ
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะฮะ